สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวครีมทารักแร้กันนะคะ โดยครีมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการรักษาใต้วงแขน ช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นตัว ลดรอยดำด้าน โดยเดี๋ยวเราจะมาอ่านรายละเอียดของแบรนด์ให้ฟังก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับครีมตัวนี้นะคะจะมีปริมาณ 50 กรัม ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้นะคะ แล้วก็จะมีเลขจดแจ้งเป็นที่เรียบร้อย โดยครีมตัวนี้นะคะจะสามารถทาได้ทั้งรักแร้ขาหนีบก้นข้อศอกหัวเข่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการรักษาใต้วงแขน เป็นสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ และควรอ่านคำแนะนำก่อนใช้นะคะ ถ้ามีอาการผื่นคันแดงควรหยุดใช้และรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ โดยกระปุกของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบบางๆนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 390 บาทนะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีขาวออกฟ้าๆนะคะ เนื้อครีมมีความเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะ ก็เนื้อครีมของเขาเนี่ย เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ เมื่อเราใช้ไปประมาณ 3-5 วันนะคะ เราจะรู้สึกได้ว่ารักแร้ของเราจะมีความนุ่มขึ้น และถ้าเราใช้ไปประมาณ 1-2 อาทิตย์ เราจะรู้สึกว่ากลิ่นตัวของเราเนี่ยลดลงจนแทบไม่มีกลิ่นตัวเลยนะคะ แล้วถ้าใช้ไปประมาณ 1-2 เดือน เราจะรู้สึกได้ว่ารักแร้ของเราเนี่ยจะมีความขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ ราคาไม่แพง แล้วก็ยังสามารถใช้ได้นานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ